แล้วอะไรที่รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองที่สุด อะไรที่ยิ่งทำยิ่ง happy อยากจะลงลึกเมื่อกี้ที่บอก
เป็นคำถามแบบที่ตอบยากมาก สิ่งที่ผมได้ค้นพบกับตัวเองในวันนี้คือผมรู้สึกว่าผมเป็นคนอยู่กับสิ่งเดียวแบบไปตลอดกาลแบบไปเรื่อยๆไม่ได้ ผมเป็นคนที่จุดไฟติดง่าย แล้วพอจุดไฟติดง่ายปุ๊บไฟผมมันจะลุกขึ้นเร็ว แต่หมายถึงว่าพอผมไปอยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะ burnout ได้ง่าย
โอ้
แต่หมายถึงว่าวิธีการแก้ burnout ของผมคือผมจะไปทำอย่างอื่น
อ๋อ
ไปทำแง่มุมอื่นๆ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะพอเราห่างจากสิ่งที่เรา burnout อ่ะ
ครับ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นตัวเราแล้วเรารักมันจริงๆอ่ะพอผ่านไปสักสองเดือนสามเดือน เราจะรู้สึกว่าเราจะเริ่มอยากกลับมาทำมันละเรียกว่าเป็น pattern เลยก็ได้สำหรับผมจะมีเพลงแสดง
ครับ
แล้วก็งานคิด
งานคิด
งานคิด งานที่ที่เราได้ใช้สมองแบบนั่งนั่งใช้สมองนั่งคิดจริง
โอ้
ๆ ครับ
อ๋อครับพี่ย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองนะ
ฮะ
เกือบรอบหนึ่งเนี่ยยี่สิบหกยังเป็นนักเขียนตัวเล็กๆอยู่เลยอะแล้วก็ทำเป็นอยู่อย่างเดียวบริหารจัดการชีวิตตัวเองก็ห่วยแตกมากเลยคือเมื่อเทียบพี่วันนี้ยี่สิบหกกับบิวกิ้นเนี่ย
ฮะ ฮะ
พี่คิดว่าเด็กสมัยเนี้ยเติบโตเร็วมากเก่งมากเอออย่าเลยอยากถามว่าพอบิวกิ้นยี่สิบหกเนี่ยคิดว่าตัวเองเติบโตเร็วมากสุด
ครับ เราต้องหาแง่มุมในการปลุกไฟตัวเองอยู่ตลอดเวลา หาของใหม่หาแบบอะไรก็ตามที่มันทำให้เราตื่นเต้นตลอดเวลา ซึ่งผมรู้สึกว่าพอพอเราเดินทางมาถึงวันนี้มันยากขึ้นเรื่อยๆ